สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่น้องแป้งค่ะ เพิ่นบ่ได้ฝันเองค่ะหลานเพิ่นฝันหลานจมว่าอยากได้รถบังคับค่ะอยากได้รถบังคับรถเด่นเล็กหน่อยเนาะค่ะ ก็เลยว่าซื้อให้แม่แม่ก็บอกว่า ให้แม่ซื้อเลขก่อนแม่จังสิซื้อให้แม่ใหญ่เพิ่นค่ะบอก ตกแรงมาเพิ่นก็เข้าความฝันของหลานเพิ่นค่ะ หลานก็เลยมาบอกแม่ใหญ่ว่าซื้อเอานี่เด้อเด้ผู้เฒ่ามาเขียนให้โตแดงจึงคืงหลานเพิ่นบอกค่ะ โตแดงจึงคืงสิเป็นโตใดก็ไปเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันหลานแม่น้องแป้งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็แอดก็ได้ยินเรื่องราวของแม่แป้งมาว่าแม่แป้งนี่เพิ่นได้แนวทางตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชมได้มาจากหลานเพิ่นค่ะหลานที่อยู่นำแม่นบ่คะคุณแม่
จ้า
หลานที่อยู่นำค่ะ เพิ่นมีของอยากได้เพิ่นมาขอให้แม่แป้งนี่ซื้อของเล่นให้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแม่แป้งว่า มีโชคมีลาภได้โชคได้หมานเนาะคุณแม่เนาะจั่งสิซื้อให้เพิ่นก็เลยเล่าเรื่องราวความฝันของเพิ่นให้แม่แป้งฟังค่ะ ทางแอดเองก็ได้ยินมาก็เลยฟ้าวมาติดตามค่ะท่านผู้ชม
จ้า
เรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ให้แม่แป้งเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะแม่แป้งเว้าสู่ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
จ้า พอดีมื้อนั้น แม่ก็เก็บร้านอยู่ เพิ่นก็แล่นเล่นเนาะ เพิ่นก็บอกว่า
ค่ะ
แม่เขาอยากได้รถบังคับ เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
แม่ก็เลยว่า คันแม่ถูกลอตเตอรี่แม่สิซื้อให้อยู่
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ว่า เขานี่ล่ะฝันหกแปดเพิ่นมาเขียนให้จั่งซี้นะ
ค่ะหกแปด
อืม
บ้านนี้ได้ถามเพิ่นบ่ว่าได้มาแต่ไส
ก็เลยว่าลูกได้มาแต่ไส ลูกฝันว่าผู้เฒ่าเขียนให้เพิ่นว่าจั่งซี้
ผู้เฒ่าเขียนให้เพิ่นว่า
ผู้เฒ่าบอกให้เขียนให้ ให้ ให้หนูมาบอกแม่เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ว่าก็เด็กน้อยเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใด
ค่ะเด็กน้อยเด็กเด็กน้อยบอกเลขเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเอามาให้
แม่นค่ะ
ผู้เฒ่ามาเขียนให้
ผู้เฒ่าเขียนให้เพิ่น บ่เคยบอกจักเทื่อดอก
บ่เคยบอกแม่นบ่
บ่ค่ะ
ผู้เฒ่าแม่แป้งได้ถามเพิ่นบ่ว่าผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
เพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้ชายบ่แม่นสิผู้ชุดขาวตัวแม่เที่ยวมาหาแม่บ่
จัก เพิ่นก็ว่า
ได้ถามเพิ่นบ่
บ่ได้ถาม เพิ่นก็ว่าแต่ผู้ชาย ก็บ่ได้ถามเพิ่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่น
เพิ่นอยากได้เพิ่นก็เลยบอกว่า คัน คัน คันแม่ถูกน่ะแม่อย่าลืมซื้อรถ สัญญานะว่าจะซื้อรถบังคับให้หนูจั่งซี้
ค่ะ
เพิ่นจะเรียกเพิ่นว่าหนูอะนะ ผู้ชายแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายเนาะ
เพิ่นอายุจักปีล่ะคะคุณแม่
แปดขวบแล้ว
แปดขวบเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าหั้นบ่เคยบอกจักเทื่อดอก
ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็แอวอยากได้
นี่ล่ะกำลัง เพิ่น นี่ล่ะเพิ่นเล่นไปเล่นมาเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้วันเสาร์นั่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อั่น แต่ว่า แม่เก็บร้านอยู่ เพิ่นก็เว้าอยู่ในร้านนี่ล่ะ เพิ่นเล่นค่ำแล้ว
ค่ะ ค่ะ เพิ่นเพิ่นก็เลยขอว่าอยากอยากอยากได้รถแม่ซื้อให้แหน่
อือ แม่น แม่หนูอยากได้รถบังคับอิหยังซี้
ค่ะก็บ่แน่เดะเนาะเจ้าที่อยู่นี่
แม่ก็เลย แม่ก็เลยว่า คันแม่ถูกลอตเตอรี่แม่สิซื้อให้อยู่เลขท้ายก็ได้ แม่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะ เพราะว่าเจ้าที่อยู่นี่
เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็จะเขียนให้หกแปดเพิ่นว่า เพิ่นน่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันหนูเอามาแต่ไสซี้นะแม่
ค่ะ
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 เพิ่นก็เรียกแม่นั่นล่ะ แต่ว่า
ค่ะ เป็นหลานแต่ว่าเอิ้นแม่เนาะ
ก็
แม่นค่ะ
บ้านนี้เจ้าที่อยู่นี่เพิ่นเพิ่นก็มี เพิ่นก็เคยบอกเลขเนาะ
แม่น เพิ่นบอกตลอด
เพิ่นเล่นไปเล่นมาอาจเจ้าที่สิว่า เป็นตาหรือโตนแหน่เด็กน้อยจ่มอยากได้
แต่ว่าเลขหกแปดมันก็
อาจเพิ่นบอกก็เป็นเนาะ
แต่ว่าแม่ไปหาซื้อมันบ่มีนะ <laughs> ไปลอตเตอรี่นั้นบ่มี
ค่ะ
ถ้าซื้อเออ
ก็ ลองลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เผื่อท่านผู้ชมเพิ่นหาได้เนาะ
เออมันเลขตัวเดียวเนาะ
เผื่อเพิ่นอยู่ใน
ค่ะ
แม่น
เมืองในนาเพิ่นมีหม้องซื้อหรือหม้องอันนี้ เพิ่นก็ให้เพิ่นพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าหลานนี่ก็บ่เคยบอกจักเทื่อ ก็บ่เคยขอของเล่นจักเทื่อ
บ่ค่ะ มีแต่อยากได้ มีแต่แบบคือไปนำเราก็ซื้อเอาบ่เคยเว้าซี้นะ
อ๋อ บ่เคยเว้าบ่เคยขอ รอบนี้มาขอ
อยากได้รถบังคับเพิ่นว่า
ค่ะ
มันก็แพงอยู่เดะแม่ว่าจั่งซี้ คันแม่ถูกรางวัลเลขท้ายก็ได้
ค่ะ
แม่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ เลขหยังก็ได้
ค่ะ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ได้
ว่าแต่
แม่ว่าจั่งซี้
ค่ะ
อืม
เพราะว่า
เพิ่นก็เลยว่า
รถบังคับนี่มันก็หลายบาทเนาะ
เพิ่นก็ว่าแม่สัญญาเดะ เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
ว่าคันออกตัวนี้แม่จะซื้อให้หนูอีหลีอิหยังซี้นะ
ค่ะ
เออ แม่ก็ว่าคันออกก็ซื้อให้อยู่ แม่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ หกแปดตัวเดียว
แม่ก็ว่า แม่น
ได้ถามเพิ่นบ่คุณแม่ว่าเขาเขียนให้สีหยัง
เพิ่นก็ว่า เขาเขียนให้สีแดง แต่ว่าหนูนั่นเขียนให้แม่สีน้ำเงินมันว่า
อ๋อ
มันว่าจั่งซั้นเดะ
ค่ะ แต่ว่าเป็นตัวหนังสือสีแดง
อืม
แต่ว่าเขียนให้แม่สีน้ำเงิน
ผู้เฒ่า
มันนั่นล่ะว่า มันเป็นคนมาเขียนให้เรานี่สีน้ำเงินก็แม่นตั่วล่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามันว่าสีแดง
เพิ่นก็สิเว้าแบบว่าผู้เฒ่า
ว่าภาษาเด็กน้อยเนาะ
ผู้เฒ่าผู้นั้นนั่นเขียนให้เพิ่นนั่นตัวสีแดง
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่มีสีแดงสิเขียนให้แม่ เพิ่นก็เลยเอาสีน้ำเงินเขียนให้แม่นบ่คะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นว่าผู้เฒ่าเขียนให้เพิ่นสีแดงเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาเขียนให้แม่ไว้นั่นตัวสีน้ำเงิน
แม่น เพิ่นว่าเองเพิ่นน่ะ
ค่ะ
แม่ถามว่าสีแดงคือสีน้ำเงินล่ะ เพิ่นเขียนให้ตัวแบบใด ตัวแดงจึ่งครึ่งหั้นแหล้วมันว่า
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตัวแดงมันว่า แต่ว่าหนูนี่มาเขียนให้แม่สีน้ำเงินมันก็เว้าเองมันเนาะภาษา
ค่ะ
ค่ะ
แนวเพิ่นก็
แต่ว่าแม่บ่ได้ถามอิหยังเพิ่นดอก มีแต่เพิ่นว่าอยากได้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ใหญ่เติบแล้วเนาะคุณแม่เนาะ แปดขวบ
แม่น เพิ่นก็ แต่ว่าเพิ่นบ่เคยเว้าจักเทื่อ
บ่เคยเว้าเคยฝันให้ฟัง
บ่ มีแต่อยากได้อิหยังก็ซื้อเอา
อยู่
เราก็ซื้อ
อยู่เรือนนั่นเพิ่นก็บ่เคยเว้า
ค่ะ
ผันมาเล่นอยู่นี่นี่
บ่ แม่น มาเว้าอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
อือค่ะ
ค่ำๆฮ้วยแม่ก็เมือค่ำอยู่
แต่ว่าก็บ่แน่เนาะคุณแม่เนาะอาจสิ
กลับค่ำอยู่หั้นน่ะ
ค่ะ อาจสิเป็นผู้เพิ่นห่มขาวนั่น เที่ยวมาบอกคุณแม่ แต่ว่ารอบ เดี๋ยวนี้คุณแม่บ่ได้ค่อยได้พักผ่อนเนาะ เพิ่นมาหาบ่ได้
แม่น
อาจสิไปหาน้องก็ได้ค่ะคุณแม่
แต่ว่ามันก็ตัวเดียวเนาะ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะ
ก็พอลุ้นอยู่เนาะ อืม
เพิ่นก็บ่เคยบอก
เลขตัวเดียว
ปกติแล้วผู้ใหญ่ปานนี้เพิ่นก็รู้ตัวเลขเบิดแล้วล่ะเนาะ
แต่ว่าเพิ่นบ่เคยบอก
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็รู้อยู่ดอกแดงบ่แดงก็ฝันเพิ่นก็ฝันอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เดะเพิ่น
หูสีแล้วเนาะเล็กน้อยซ้ำนี่หูสีนั่นสีนี่
รู้สีแล้วเนาะของมัน ป.
ค่ะเพิ่น
ป. สองแล้วเนาะค่ะเนาะ
ป. สอง ป. สามแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็ฝันล่ะค่ะท่านผู้ชม สิแม่นหรือบ่แม่นก็พิจารณาเบิ่ง เพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่เคยบอกคุณแม่เพิ่นว่า ตั้งแต่เลี้ยงมาก็บ่เคยบอกตัวเลขจักเทื่อ
อ้อ
เพิ่งมาบอก เพราะว่ามาอยู่ร้านขายของค่ะท่านผู้ชม
อืม
เพราะว่า ณ ที่แห่งนี้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมักสิให้โชคให้ลาภค่ะ เพิ่นเจ้าที่เพิ่นก็ดีเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
หลิโตนสงสารลูกหลานมาหาอยากหากิน
แม่นอยู่
อาจสิเดิน
ถือกับน้องจมเนาะเพิ่นอาจสิได้ยินแม่นบ่ค่ะ
แม่นน้องก็อยากได้ของเล่นว่าซะ
เพิ่นจมนี่เพิ่นจจมช่วงเช้าคือช่วงช่วงแลง
เพิ่นบ่ได้ แบบเพิ่นบ่ได้จ่มหมายถึงเพิ่นก็แล่นมาบอกเลย
บ่อันเพิ่นอยากได้รถนี่แหม
ฮะ เพิ่นเว้า แม่ แม่บ่ได้ยินเพิ่นจ่มมีแต่เพิ่นมาเว้าเองเพิ่น
เพิ่นแล่น เพิ่นเล่นอยู่ดีดีค่ำมาก็แล่นมา
แล่นเล่นดีดีนั่นนะเพิ่นก็มาเว้าเอง
ค่ะ
แม่นค่ะ
แล่นมาหาคุณแม่ บัดนี้พอคุณแม่บอกว่า
อืมแม่เก็บร้านอยู่นะ
ค่ะ
ถ้าถูกลอตเตอรี่จั่งสิซื้อให้
ช่วงแลงเนาะ
เพิ่นก็เลยเล่า
เออมื้อช่วงแลงแม่น
ช่วงแลง
เพิ่นก็เลยเล่าความฝันให้ฟัง
แม่น เพราะว่าแม่ก็บ่ได้แบบสนใจถามเพิ่นเนาะ
ค่ะ
แบบว่า
ค่ะ แนวเพิ่นบ่ เป็นคนที่บ่บอกเนาะเราก็บ่ได้สนใจว่าสิถามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
แม่นเพิ่นก็เว้าเอง อืม เพิ่นก็ว่า อั่น คันแม่ถูกสัญญาเด้อว่าจะซื้อให้หนูจั่งซี้นะ
เพิ่นหลังจากเพิ่นบอกเลขแล้วบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
สัญญาเดะเพิ่นว่า
แต่ว่า
ก็นั่งคิงลูกเลยเพิ่นเว้าน่ะอืม
แต่ว่าแม่แป้งมักบ่
มักแหล้วเนาะ ถ้าเบิ่ง
แก่ไปนำขนคิงลูกไปนำ
แม่น
ค่ะ
ตอนมันบอกก็ขนคิงลุก
ค่ะอาจเป็นเจ้าที่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้ตอน บัดนี้พ่อเพิ่นเห็นบ่มื้อนั้น มื้อก่อนก่อนที่ว่าไปรับไปโรงเรียนเห็นบ่งูนั่น พ่อใหญ่นีเลา อั่น
ค่ะ
สามตัวเจ้าเคยเห็นบ่เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายพ่อใหญ่
ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดจั่งสิมาติดตามตัวเลขแนวทางนำคุณพ่ออีกเทื่อหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แม่แป้งมีตัวเลขที่มักบ่คะงวดนี้
ยังบ่มี ก็
ยังบ่มีเนาะค่ะ
ก็มักนำลูกนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ หกแปด ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
ถ้าฝันก็สิมาเว้าให้ใหม่
อายุเพิ่นก็แปดขวบเนาะค่ะเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เราก็ลองก็ลองซื้อแปดหกแปดเบิ่งติเนาะ
ค่ะ
ก็แปดเก้าแปดไปจั่งซั้นเนาะ
ค่ะ
แปดเก้า
ค่ะ
ค่ะ
เก้าแปด
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่แป้งหลายหลายค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขของหลานให้ท่านผู้ชมให้ได้รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
มาสรุปตัวเลขของหลานแม่น้องแป้งเนาะค่ะหลานแม่น้องแป้งฝันว่าผู้เฒ่ามาเขียนเลขให้ค่ะหกแปดค่ะ หกแปดผู้เฒ่าเขียนให้ค่ะ แม่น้องแป้งเพิ่นก็เลยเอาแปดเข้าค่ะแปดหกแปดหกแปดอายุหลานแปดขวบเนาะค่ะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ขอฝากส่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขหรือว่าความฝันดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกๆหมานๆลำลำรวยๆหิ่งๆปังๆกับตัวเลขของหลานแม่น้องแป้งเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ